เมนูการตั้งเจ้าหนี้อื่น ในส่วนของการตั้งเจ้าหนี้อื่นๆ เป็นการ control ในเรื่องของการตั้งหนี้เจ้าหนี้ แต่เป็นรายการตั้งหนี้ที่ไม่เกี่ยวกับทางด้านสินค้านะคะ อาจจะเป็นสินค้าที่เราไม่ได้ control ในเรื่องของสต็อก หรือเป็นเรื่องของสินค้าในลักษณะของงานบริการหรือค่าค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆก็ได้นะคะ ในส่วนของรหัสเจ้าหนี้นะคะ เราก็ค้นหารหัสเจ้าหนี้ที่มาทำในเรื่องของ การตั้งเจ้าหนี้อื่นๆได้เลยนะคะ ว่าเป็นเจ้าหนี้รายไหน เลขที่เอกสารวันที่เอกสารสามารถรันจากระบบได้อยู่แล้วนะคะ ทำการตั้งเจ้าหนี้อื่นสามารถเลือกรหัสค่าใช้จ่ายได้ว่าเราเป็นการจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าอะไร อย่างสมมติว่าเป็นค่าขนส่งกับทางด้านค่าประกันนะคะ ก็เลือกได้ทั้งสองรายการนะคะ หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถอธิบายรายการเพิ่มเติม หรือระบุได้ว่าในส่วนของค่าขนส่งค่าประกันเป็นของจ็อบไหน แต่ถ้าหากว่าสองรายการนี้เป็นคนละจ็อบกัน ก็สามารถเลือกแต่ละรายการได้นะคะ ว่าเข้าส่วนในส่วนของจ็อบงานไหน แล้วก็มูลค่าเท่าไหร่ นะคะแต่ถ้ามีส่วนลดก็สามารถระบุในเรื่องของตัวส่วนลดได้นะคะ ทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นบาทนะคะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์และเป็นบาทเหมือนกับหน้าจอทางด้านการซื้อนะคะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ เป็นบาทก็เป็นตาม ตามจำนวนเงินเลยนะคะ ถ้ามีนะคะตรงนี้ นะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่ารายการเอกสารการตั้งหนี้นะคะ เป็นรูปแบบของสินค้าหรือบริการนะคะ ถ้าเป็นลักษณะงานบริการนะคะ ในส่วนของประเภทสินค้าเราเลือกเป็นลักษณะงานบริการได้เลย นะคะ สามารถระบุสถานที่นะคะ ในเรื่องของที่เรามีการติดต่อด้วยนะคะ หรือว่าในเรื่องของแผนกเรื่องของจ็อบนะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้จะได้ทราบว่าในเรื่องของการตั้งหนี้รายการนี้นะคะ เป็นของแผนกไหนหรือว่าจ็อบงานไหน จะได้ส่งข้อมูลเข้าที่ตัวระบบ จี แอล ดูรายงานตามแผนกตามจ็อบได้นะคะ ถ้าหากว่ามีคำอธิบายรายการเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลลงไปได้ ถ้ามีในเรื่องของเงินมัดจำนะคะ ที่เรามีการจ่ายไปไว้ก่อนก็อ้างอิงเลขที่จากเงินมัดจำเนี่ยมาทำในเรื่องของ การตั้งหนี้รายการนี้ได้นะคะ ว่าตัดจากเงินมัดจำในส่วนของรายการไหนไปบ้าง นะคะสำหรับข้อมูลตรงนี้นะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราเป็นในรูปแบบของงานบริการนะคะสำหรับรายการนี้เป็นบริการปุ๊บข้อมูลจะส่งข้อมูลเข้าที่ตัวระบบ จี แอล นะคะ ก็จะโพสต์ จี แอล ให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าลักษณะนี้ก็เป็น ค่าใช้จ่าย นะคะ แล้วก็เรื่องของภาษียังไม่ถึงกำหนดนะคะ แล้วก็จะล้างรายการตรงนี้ก็คือต่อเมื่อนำรายการตรงนี้ไปทำในเรื่องของการจ่ายชำระหนี้ นะคะ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้เป็นการตั้งหนี้ก็จะเครดิตเจ้าหนี้ไปตามรูปแบบของบัญชีเลยนะคะ จะสังเกตว่าโปรแกรมสามารถที่จะ control ได้ว่าเรามีรหัสค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะมีกี่รหัสก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะส่งข้อมูลเข้าบัญชีเป็นผังบัญชีเดียวกันนะคะ โปรแกรมก็จะ sum ยอดมาให้ เพราะฉะนั้นผังบัญชีจะได้ไม่ต้องไปแตกในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ก็สามารถดูแบบแจกแจงของค่าใช้จ่ายแต่ละรายการได้ที่ระบบการตั้งเจ้าหนี้อื่นนะคะ แล้วถ้าเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ save หรือว่าพิมพ์ฟอร์มนะคะ ข้อมูลจากการตั้งเจ้าหนี้อื่นตรงนี้ได้เลยค่ะ